สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องน้ำนะคะ ที่นี่อีกแล้วนะคะ ศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะ และแน่นอนนะคะ มาเจอน้องน้ำก็จะต้องมาเจอกับรถทำเงินทำงานนะคะ วันนี้นะคะน้องน้ำพามาดูในส่วนของรถตู้ทึบนะคะ D-Max ตอนเดียวมาพร้อมกับตู้ทึบนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จะใช้ไรน่าใช้งานขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu นะคะ D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ชมหน้านะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยมากๆนะคะ และที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ ซูมไปที่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กของ Isuzu เลยอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ สี่ล้อเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ โอ้โห เรียกว่าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กจัดหนักจัดเต็มให้เลยทีเดียวค่ะ ด้านท้ายก็เช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมนั่นเองนะคะ เรียกว่าสวยงามนะคะ เข้ากันมากๆนะคะ กับรถบรรทุกสายซิ่งนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะ ตู้ทึบนะคะ ตู้สูงสองเมตรสิบนะคะ เป็นตู้ใหม่เลยทีเดียวนะคะอ่ะแกะให้ชมกันเลยนะคะ แกะว่าเปิดนะคะ เปิด เปิดใช้คำผิดไปนิดนึงนะคะ น้องน้ำนี่ค่ะ เปิดว่าบเข้ามาโอ้โหนะคะ ตู้ใหม่เลยนะคะ กระดานอัดอย่างดีนะคะ เราติดตั้งให้ใหม่นะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าซูมดูให้ชัดเจนเลยค่ะว่าใหม่จริงๆนะคะ นี่ค่ะในส่วนของกระบะนะคะ ก็เป็นแม็กไลเนอร์อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ติดตั้งเดินสายไฟให้เรียบร้อยนะคะ เรียกว่าบรรทุกได้สะดวกสบายจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะคันนี้อ่ะมาชมช่วงล่างกันสักนิดหนึ่งนะคะ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับแหนบหกแผ่นนะคะล้อสแปร์นะคะ ยางอะไหล่นะคะ มีให้ครบนะคะ เรียกว่าช่วงล่างก็สามารถบรรทุกได้นะคะสองตันนะคะ สองถึงสาม ตันเลยทีเดียวค่ะ มาค่ะสำหรับภายในของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ คอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เรียกว่าได้เบาะหนังอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เบาะหนังสีเทานะคะ สะอาดสะอ้านเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ขับง่ายนะคะ ช่วงตรงกลางนะคะ ไม่มีที่กั้นนะคะสำหรับเบาะนะคะ คนขับเวลาพักนะคะ ช่วงเดินทางไกลนะคะ ก็สามารถนอนได้เลยนะคะ ในส่วนของ D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้นะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ ประตูนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยทั้งคันนะคะ คันนี้เรียกว่าเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ Isuzu ดี ดี ไอ นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ห้องเครื่องนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ หัวนงหัวน็อตจุดแต้มสีนะคะ ไม่มีรอยขัน รอยแกะ รอยงัด รอยแงะนะคะ แผ่นพงแผ่นเพจนะคะ ตัวอักษรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องเลขถังนะคะ มีครบฝากระโปรงนะคะ ในส่วนของสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะคะต่างๆนะคะ ก็ยังมีเม็ดกลมเม็ดรีเม็ดอาร์คนะคะ ลูกค้ามีครบนะคะ แผงกันความร้อน โอ้โห เหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะคะ ทุกอย่างแบบยังกริบนะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส ตอนเดียวมาพร้อมกับตู้ทึบสูง สองเมตรสิบ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย น้องน้ำขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญประวัติดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ เตรียมเอกสารมารับรถกลับบ้านไปได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ รีบโทรมาที่น้องน้ำ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดแปดแปด โทรวันนี้เป็นเจ้าของวันนี้กันเลยค่ะ